ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดต พลังโจมตีของตัวมอนนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็ค่อนข้างจะ หลายตัวนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาที่ผ่านมานะ เนี่ยกรกฎาสิงหากันยาตุลานะครับ3 เดือนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ จะมาอัปเดตสักหน่อยว่าเอ้ยมีตัวพลังเพิ่มเข้ามานะครับ มีตัวนี้ ตัวไหน damage เยอะสุดอะไรประมาณนี้นะครับ damage เป็นการโจมตีเยอะสุดประมาณนี้นะก็นี่ก็เป็นเว็บไซต์ของผมเองเนาะก็คงจะจำกันได้นะครับ เขาก็เปิดขยายขึ้นไปหน้าใหญ่เลยนะครับนะโอ้จอผมบังนี่หว่า ทำไงวะเนี่ย <laughs> เนี่ยนะจอผมบังนี่หว่า ลดจอลงก็ได้ ไม่ขยับบางนี้ก็ได้ <laughs> แม่ นะความจริงๆก็ไม่น่าเอาหน้าตัวเองโผล่มาหรอกนะอ่ะโอเคก็ ดูเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงมันก็เห็นอยู่แล้วแหละนะ อาจจะเห็นแบบว่าไม่ค่อยชัดก็ไม่ว่ากันอย่าว่ากันเนาะ เอาตรงนี้ลืมแก้ จริงๆตรงนี้ต้องแก้เป็นตุลาลืมโอเคไปอ่ะเท่านี้แล้วกันนะครับ จัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะก็ วันนี้นะครับก็อัปเดตล่าสุดที่มีเข้ามาก็คือตัวพวกดราโก้นะครับพวก จริงๆมันเป็นตระกูลมังกรแหละนะครับแต่ว่าผมจะเรียกว่ามังกรเนี่ยมันก็จะไปซ้ำไอตัวเดิมที่มีอยู่นะครับอย่างเงี้ยอย่างมังกรไฟกับมังกรน้ำแข็งเนี่ย มันก็จะไปซ้ำตัวเดิมใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ยไอนี้ก็มังกรน้ำแข็งไงถูกไหม ไอนี้มังกรสายฟ้าใช่ไหมส่วนมังกรไฟก็ไปซ้ำตัวนี้ก็จะไปซ้ำตัวนี้นะครับนี่มังกรสายฟ้ามังกรไฟผมก็เลยเรียกมันว่าเป็นเอเลี่ยนนะครับโดยดูจากไอตัวสุดท้ายนะครับไอตัวสุดท้ายเอเลี่ยนแน่นอนไงเพราะฉะนั้นแล้ว เลยตีมันเป็น ตระกูลเอเลี่ยนก็แล้วกันนะครับนะก็อย่างที่บอกคือ ตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมากรกฎาสิงหากันยาตุลานะครับก็จะมี ตัวละครเข้ามาก็คือพวกนี้นะครับพวกนี้ หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดจะเป็นพวกนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับนะ ก็ทั้งหมด7ตัวรวมทั้งตัวนี้ด้วยฮันโซ ตัวนี้นะครับเป็นทั้งหมด8ตัวที่เข้ามานะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันดูสักหน่อยแล้วกันครับว่า พลังโจมตีนะครับของตระกูลที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นยังไงเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ ดูที่เห็นข้างหลังเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเยอะสุดก็ต้องเป็นตัว Indigo Belly นะครับก็คือเป็นตัวเอเลี่ยน cosmic นะครับก็อยู่ที่700,000 ล้านนะครับอย่างที่เห็นนะครับ รองลงมาก็เป็นของเอเลี่ยนไฟนะครับอยู่ที่500,000 ล้านนะครับ แล้วก็2ตัวนี้เท่ากันนะครับ300,000 ล้าน <coughs> นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยตัวที่ damage เยอะแล้วก็แรงที่สุดของเกมจะยังเป็นอามาเทระสึหรือเปล่านะครับนะก็ไปดูกัน ปึ๊บ โอเคนะครับก็ อย่างที่เห็นครับตอนนี้พลังโจมตีนะครับไอตระกูลข้างบนเนี่ยเป็น NA เพราะว่าไอตัวเกมมันก็ไม่ได้เขียนบอกว่าพลังโจมตีมีเท่าไหร่นะครับก็เลยจะต้อง NA ไว้นะครับ NA ไว้ก็คือ non อะไรนะจำไม่ได้แล้ว NA นี่เลยนะสักอย่างนี่แหละคือมันเป็นการแบบไม่มีข้อมูลนะครับก็เรียกว่า ไม่เขียนไว้แล้วก็บอกไม่ได้นะครับถึงพลังโจมตีจะเยอะแต่แล้วก็วัดไม่ได้ว่าเอ๊ะตัวลงมันเท่าไหร่นะครับนะอ่ะก็มาดูครับ2ตัวแรกนะครับที่พลังโจมตีเยอะสุดตอนนี้ก็ยังเป็นนี่ครับ ก็คือยังเป็นชีฟกับอามาเทระสึอยู่นะครับนั่นก็คือ1,100,000นะครับ1,100,000 ล้านหรือเรียกว่า1ล้านล้านนั่นเองนะครับ2ตัวนี้นะครับก็แน่นอนว่าอามาเทระสึนะใครมีอยู่นี่เรียกว่า ไปได้ทุกที่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำ damage แรงสุดของเกมกวาดล้างกระจุยกระจายนะครับอย่างที่รู้กันนะครับ ต่อมาก็เป็นชีฟตัวนี้ก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่า เวลาเจอบอสเจออะไรพวกเนี้ยเวลามันเดินมาแล้วเราขังเราตีมันตายได้เลยนะครับก็ดีนะครับแล้วก็โจมตีแรงมากนะครับ รองลงมานะครับก็ตอนนี้มันตัวใหม่ขึ้นมานี่นะครับมีลายเด้งเข้ามายังไม่เปิดแล้วกันนะครับก็เป็นตัวใหม่เด้งเข้ามานะครับไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับนะก็เป็นเอเลี่ยน cosmic นะครับก็คือเจ้าอิดิโกบิลลี่นี่นะครับนะ ก็พลังอยู่ที่700,000 ล้านนะครับเพิ่มเข้ามา แล้วทุกผู้ชมคิดดูนะครับว่า700,000 ล้านนะครับพลังตัวนี้นะ ถ้ามันไปลงด่านธรรมดาเนี่ยพลังมันหาร2ใช่ไหมพลังหาร2ก็อยู่ประมาณสัก300,000 ล้าน ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะอ่ะ300,000 ล้านลงมาข้างล่างเนี่ยดูสิ300,000 ล้านนี่ก็ยังถือว่าเยอะมากอยู่นะโอ้โหนะครับเสร็จแล้วถ้าพอมันเข้าไปในด่าน cosmic เข้าไปในด่าน cosmic เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยพลังมันจะคูณ2นะครับพลังโจมตีจะคูณ2ก็จะกลายเป็น 1.4 ล้าน ล้าน พลังจะแรงกว่าอามาเทสึทันทีนะครับก็คือ 1.4 ล้านล้านเลยนะครับถือว่าแรงมากนะ ก็ถือว่านั่นแหละนะครับแต่มันอย่างนี้ว่ามัน จริงๆเอาไปลงในด่านเอาไปลง ถ้าไปลงในด่านธรรมดาผมว่าก็น่าจะไหวอยู่นะ300,000 ล้านนี่โจมตีด่าน Nightmare น่าจะไหวนะครับ รองลงมาก็เป็นจิระยะนะครับเป็นจิระยะก็อยู่ที่500,000 ล้านนะครับ รองลงมาก็เป็น2ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฮาฮูดหรืออิฟริตนะครับ กับ เอเลี่ยนไฟนะครับก็พลังอยู่ที่เท่ากัน500,000 ล้านนะครับน้อยกว่า จิระยะนิดเดียวเองอ่ะดูน้อยกว่าจิระยะข้างหลังอ่ะหน่วยข้างหลังนิดเดียวเองนะครับนะ น้อยมากเกือบเท่ากันละนิดเดียวนะครับ แต่ว่า ด้วยการใช้งานแล้วจิระยะค่อนข้างจะครอบคลุมกว่าคือมันยิงทั้งแผนที่เลยนะครับนะ เสร็จแล้ว ต่อมาครับต่อมาก็ไปเป็นตัวที่ EVO แล้วนะครับ EVO แล้วทั้งหมดตอนนี้4ตัวนะครับ4ตัว EVO แล้วจะเท่ากันนะครับก็เป็น มิสเตอร์เฟรมิงนะครับแจ็คนะครับ ไพโรนะครับก็แดชนะครับก็ไอพวกนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วครับแต่ก็ อีโวไว้งั้นครับที่จะได้ใช้จริงๆก็จะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับชอบใช้เพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างจะกว้างแล้วก็มันน่ารักด้วยนะครับ ไหลลงมาครับก็จะเป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่ก็คือเอเลี่ยนน้ำแข็งกับเอเลี่ยนสายฟ้านะครับก็อยู่ที่300,000 ล้านนะครับ ลองลงมาก็เดียวๆตรงนี้นะครับ EVO มาก็เป็นเทวดาสายฟ้านะครับนะ300,000 ล้านนะครับก็น้อยกว่า เอเลี่ยนนิดหน่อยอยู่ตรงที่หลักหมื่นนะครับ เสร็จแล้วต่ำลงมาเลยครับก็จะเป็น บาเตสกับซุดนะครับซุดนี่ขนาด EVO แล้วนะ ซุดนี่ขนาด EVO แล้วยังได้แค่200,000 ล้านเองนะครับน้อยมากนะครับ เป็นตระกูลที่แบบว่า มันควรจะเทียบเคียงกับจิระยะหรือว่าอามาเทระสึได้แต่มันไม่ได้เลยนะครับความหมายของผมก็คือว่าอามาเทระสึเป็นธาตุไฟนะครับ จิระยะเป็นธาตุน้ำ ส่วนไอ้เจ้าซุดเนี่ยเป็นธาตุสายฟ้าซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นตระกูลมันเป็นตัวที่เรียกว่า big name big name มากเลยนะครับแต่ว่า damage มันดันแบบน้อยมาก น่าสงสัยมากว่าทำไมถึงทำมาแบบนี้นะครับแต่แล้วก็ลงมาต่ำที่เหลือผมก็ไม่พูดถึงกันเนาะพวก100,000 ล้านลงไปเนี่ยก็จะเป็นพวกเฟรีน่าแล้วก็พวกตัวมาติคอแดงทั้งหลายนะครับนะก็ที่เหลือก็ ไล่ลงไปนะครับก็ตามสภาพนะครับ ต่ำสุดเป็นตัว3ชั้นนะครับ3ชั้นอยู่ที่ 1,000 ล้านนะครับ แต่ว่า อะไรวะ <laughs> ฟังไม่ทันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ว่าเรียกว่าไม่มี damage ก็คือพวกเสาพวกอะไรพวกนี้พวกเดวอนพวกนี้อ่ะจริงๆเดวอนมี damage แล้วนะครับมี damage แล้วนะแต่ว่า รู้สึกมันจะไม่ได้เขียนบอกว่า damage มันเท่าไหร่ผมก็เลยตั้งมาไว้ที่มันที่ไม่มี damage ก็คือ0 ล้านนะครับจริงๆมี damage แล้วนะ ทำไมผมตั้งไป0 ล้านมันไม่ตั้ง NA วะอ๋อไม่ได้ตั้ง0 ล้านถูกละนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วนะครับตอนนี้นะครับพูดถึงว่าตัวที่ว่า เรียกว่า damage แรงนะครับเนี่ยจริงๆ3ตัวนี้นะถ้ามันมี damage ขึ้นมาให้เนี่ยผมว่า damage มันน่าจะขึ้นมาแถวๆสัก300,000 ล้านได้นะครับเป็นไปได้นะแต่มันนั้นไม่ขึ้นมาให้นะครับเอาไปดูที่ธาตุกันบ้างนะครับธาตุ ปั๊บ ธาตุก็จะมีสายฟ้านะครับไฟนะครับแล้วผมก็เพิ่ม cosmic เข้ามาด้วยนะครับก็จะให้ดูว่าเป็นตัว cosmic นะครับตัวนี้พวกนี้ คือตัว cosmic ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นในด่าน Cosmic Tower นะครับจะเป็นหลักๆเลยคือมันจะเก่งในนั้นนะครับแต่ว่าไปลงที่อื่นก็อย่างว่ามันก็พลังมันจะหาร2นะครับประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมีข้อมูลเท่านี้แหละครับก็อัปเดตนะครับเดือนตุลานะครับ ปั๊บ ขยายกับหดน่าจะพอๆกันเนาะไม่ต่างมากนะครับ เสียงรถมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ อะไรวะเนี่ย ครับ ก็นี่ก็ เกมนี้นะครับก็จะดูจาก damage อย่างเดียวก็ไม่ได้ก็จริงๆก็เหมือนเกมทั่วไปเนาะเกมทั่วไปก็ถึงจะดูจาก damage อย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องดูว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรด้วยนะครับโจมตีเร็วไหมนะครับประมาณนี้นะครับอย่างเอามาเตสึก็คือค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับแล้วมัน ขึ้นอยู่ในขึ้นอยู่บนได้ไงวะนะครับก็พลังโจมตีแรงนะครับทั้งแผนที่แล้วก็โจมตี medium ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ตอบโจทย์ในการใช้ผ่านด่านนะครับ ชีฟอะโจมตีแรงนะครับ medium เหมือนกันแต่ว่าโจมตีได้แค่จุดจุดเดียวก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ทางด้านเอเลี่ยน cosmic นะครับก็โจมตีเรียกว่าทั้งแผนที่เหมือนกันนะ ตอบโจทย์พอสมควรแต่ว่าลงด่านธรรมดาเรียกว่าก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่พลังมหาร2นะครับ จิริยะนะครับก็โจมตีทั้งแผนที่ก็ค่อนข้างจะโอเคทีเดียวนะครับแล้วก็พลังพิเศษคือทำให้ slow ทั้งแผนที่ก็ยิ่งดีนะครับนะ ส่วนในนี้เฮลฮูดหรืออีฟิปนะครับก็เรียกว่า โจมตีจุดเดียวนะครับแต่เป็นตัว buff จะดีกว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งอย่างว่าก็ต้องดูนะครับถึงว่าพลังโจมตีจะแรงแต่ว่า เอฟเฟกต์ต่างๆข้างเคียงมาไม่ดีมันก็ไม่ไหวเนาะ อ่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพามาอัปเดตข้อมูล พลังโจมตีของตัวละครทั้งหมดเท่าที่มีณปัจจุบันถึงเดือนตุลานะครับมันมีประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับอ่ะ ก็ใครสนใจก็ เข้าไปหาข้อมูลได้นะครับเผื่ออยากจะทดลองใช้อะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บายจ้า
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว